กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับ SS Coffee Plus นะคะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะน้ำตาลน้อยแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะนอกจากน้ำตาลจะน้อยแล้วเนี่ยนะคะใช้สารสกัดจากหญ้าหวานนะคะแล้วก็มีซอยโปรตีนทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มด้วยค่ะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับ โปรโมชั่นเลยนะครับวันนี้1กล่องมี15ซองด้วยกันครับกล่องละ350บาทต่อกล่องนะฮะแต่วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 เท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูนะครับแม่ลีดีกว่าแม่ลีเป็นแม่ของแก้มบุ๋มนะฮะ
ค่ะ
ก็ขึ้นแท่นเป็นที่ปรึกษา Miss Universe ระยอง 2023 แล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากแถลงข่าวจากการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ครับอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะแฟนนางงามเนี่ยก็ไม่ต้องพักกันเลยนะฮะนอกจากเหล่าสาวงามจะเปิดตัวพร้อมร่วมชิงมงกุฎแห่งปีกันแล้วยังมีการเปิดตัวที่ปรึกษาของแต่ละจังหวัดด้วยนะฮะนี่รวมทั้งนี่แม่ลีครับหรือว่าแม่ลีสิรินอาสรินยานะฮะ
ค่ะ แม่ลีคือใครอ่ะ
แม่ลีก็คือแม่ของแม่แก้มบุ๋มไง
อ๋อเหรอ
แม่แก้มบุ๋มอ่ะแม่แก้มบุ๋มปรียาดาเนี่ยนะฮะกับบทบาทใหม่ล่าสุดครับที่เป็นที่ปรึกษา Miss Universe ระยอง 2023 ครับ
ค่ะ
ดอมทั้งหลายเตรียมตัวกรี๊ดกันอย่างต่อเนื่องได้เลยเพราะแม่ลีคือตัวมัมมากนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะฮะคราวนี้ก็มีชาวเน็ตไปคอมเมนต์กันเยอะอยู่พอสมควรนะบางคนบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
final เนี่ยประกวด7ชั่วโมงแน่เลยเพราะแม่ลีหยุดคุยกับทุกคนที่ทักนะฮะเพราะว่าคุยเก่งมากนะฮะบางคนบอกว่ารางวัลพิเศษเข้าผับฟรี1ปีนะฮะเพราะแม่ลีเขาชอบไปเที่ยวผับนะฮะแล้วก็บางคนบอกว่าตำนานลูกสาวก็เคยมีมงนะจ๊ะแก้มบุ๋มเคยมงอะไรคุณแม่
ค่ะนะคะ ค่ะ ไม่แน่ใจ
เออนะฮะสมัยก่อนเข้าช่อง7ปะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
นะฮะบางคนบอกว่านึกว่าแม่จะลงประกวดเองสวยปังมากนะครับแล้วก็บอกบางคนบอกว่าทยอยมาแต่ละคนสะพรึงมากเลยแต่ละจังหวัดนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
อืม
เห็นแล้วเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเราไม่ได้สนใจกันทีแรกนึกว่าเพื่อน
อืม
ทำอะไรว่ามาขึ้นอะไร
อืม
Miss Universe วะนึกว่าพี่จิ๋มซาร่า
อืม อ๋อ
เออแล้วคุณแม่อยู่นิวซีแลนด์หรือแม่มาทำไมอ๋อไม่ดูเป็นว่าไม่ใช่พี่จิ๋มนี่หว่าใครก็ไม่รู้ไม่ใช่แม่ลี
เออ อืม แม่ลีเป็น แม่ลีแม่แก้มบุ๋มนะฮะอืมอืม
นะคะเออนะคะ เออ
เป็นยังไงบ้างแม่ปีนี้ถ้ามิสยูนิเวิร์สจะเป็น77จังหวัด
เขาคึกคักนะ
เออ
เขาคึกคัก แล้วคนสวยลงเขาเยอะมาก
อืม
แล้วตัวแบบว่าตัวสวยที่หายมาแบบ4-5 คน
อืม
เขาคึกคักต้องยอมรับตรงนี้นะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแอนโทเนีย
อ่า
วีนาสิงห์เฉพาะสองคนนี้ก็เรียกฟ้าเรียกฝนแล้วอะ
เออ อืม
นี่ยังไม่รวมใครกันนลินอีกอะ
อืม
หรือว่าเจสซี่มันมาเยอะอะแล้วเดี๋ยวจะมีนางซุกนางซ่อนโผล่มาอีกอะ
อืม อืม
ก็สนุกอะค่ะปีนี้
ครับต้องรอดู
นะคะ ใช่ค่ะนะคะ
ปีนี้เขาอยากเฟ้นหาแนวไหน
ก็คงจะต้องครบเครื่อง
ครบเครื่อง
สวยด้วยภาษาอังกฤษต้องได้นะคะ
อืมอืม และคนที่เขาเชียร์กันลุ้นๆกันที่แม่พูดมาเนี่ยแม่ว่าจะมีได้บ้างไหม
นะคะ มี
หรอมีได้นี่ <laughs> มีเขารอบลึกๆนะต้องบอกแบบนี้หรอ
ได้
เออหรือมีมงเลย
มีมง
โอ้ยทำไมมั่นใจเลยยังไม่มีใครประกวดเลย
ว่าฉันเคยเจอมาหมดแล้วอะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ได้
ฉันเคยเจอแอนโทเนียน้องตีที่แพเจียนพามาหวัดดีฉันนะ
อืม อืม
ฉันเจอตัวจริงแล้วอะก็สวยอะ
อืม อืม
วีนาซิงฉันก็เคยไปเป็นกรรมการเขาสองรอบอะ
อืม
เขาก็สวยอะ
อืม
แล้วเขาผอมลงแล้วอะ
อืม
เพราะว่าผอมลงแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหยุดเขาได้อะ
เจสซี่อ่ะเจสซี่มาใหม่
เจสซี่ก็สวยอะ
อืม
นารินก็สวยอะมันสวยหมดแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเขาจะเอาใครอะ
อืม อืม
เขาจะเอาใครอ่ะ แล้วใครจะชายในวันนั้นน่ะ
จริงก็ต้องรอดู
นะคะ
คือคักน่าดูเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
พูดถึง Miss Universe Thailand นะครับเราไปดูคนนี้ดีกว่าอแมนด้านะฮะแล้วก็แอนชิลีนะฮะ
ค่ะ
ตอบชัดแล้วว่าไม่ใช่นางงามเตรียมฟ้องนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดครับอแมนด้าดัมนะฮะ Miss Universe Thailand 2020 แล้วก็แอนชิลีสกอตแคบิทนะครับก็ Miss Universe Thailand 2021 ครับครั้งนี้ทั้งคู่ได้ออกมาตอบคำถามหลังมีประเด็นนะคุณผู้ชมครับนางงามเตรียมฟ้องเวทีเพราะไม่ได้เงินรางวัลซึ่งมีการโยงมาถึงทั้งสองคนนี้ด้วยว่าเป็นสองคนนี้หรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะอแมนด้าเนี่ย
ค่ะ
โดนพุ่งเป้าเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับอแมนด้าออฟดัมเองครับได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยด้ากำลังถ่ายละครแล้วก็แอนก็มาให้ดูในไลน์เอาจริงๆเนี่ยไม่ได้มาจากเราสองคนตอนนั้นน่ะที่ให้สัมภาษณ์ว่าขอกลับไปเช็คก่อนเพราะมีเงินหลายส่วนเราไม่ได้ทำแค่ TPN นะมีธุรกิจอื่นด้วยที่เราทำร่วมด้วยนะครับต่อมาครับทั้งสองสาวได้กล่าวยืนยันพร้อมกับเรื่องรับเงินรางวัลว่าเช็คค่ะครบค่ะนะ ครบนะหลังบ้านโอเคมากค่ะแข็งแรงพอตอนแรกเนี่ยกลัวแม่ปุ้ยจะเข้าใจผิดอย่างไรก็ตามครับดีใจที่ได้มาอยู่ในครอบครัวนี้กรณีนางงามร้องไห้จากกู้บ้านแล้วยังไม่ได้เงินเนี่ยไม่ใช่อแมนด้าแน่นอนอแมนด้าบอกแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไปร้องไห้ที่ไหนนะมีข่าวออกมาก็ไม่ใช่ความจริงนะเรามีอยากจะออกมาบอกให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเรื่องของการจะไปฟ้องร้องเวทีไม่ใช่แมนด้าและแอนชิลีอย่างที่คนพุ่งเป้าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
นะคะแล้วใครคะ
<laughs> ถามใครอันนี้ถามใคร
ถามอแมนด้ากับแอนชิลี
ก็ไม่หรอ
แล้วใครคะสรุปคะ
เป็นเวทีอื่นหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปถามลูกสาวฉัน
ค่ะ
บ้าจ่าง บ้าจ่างเขารู้ทุกเรื่องเรื่องวงการนางงามต้องถามบ้าจ่าง
อืม อืม อืม
เพราะข่าวนี้หลุดมาจากบ้าจ่าง
อุ้ยจริงเหรอ เออ
ข่าวหลุดจากบ้าจ่าง
แล้วก็ต้องถามต้นเรื่อง
เสียว่าจ่าง นะคะ
เออครับอ่ะคุณผู้ชมครับไปดูอีกเวทีหนึ่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ไปแล้วเราไปดูมิสแกรนด์บ้างดีกว่ากับพี่ณวัฒน์นะฮะ
ทำไมคะ
ฟาดแรงครับแต่แรงไม่มากเพราะวันนี้มาพื้นหลังเขียวนะ
พื้นหลังเขียวแล้ว
นะฟาดแรงพวกขี้อิจฉาแอบไปเปลี่ยนชื่อนะฮะ
เฮ้ยใครอิจฉาบอสคะ
ดราม่าฟาดกันเดือดอีกแล้วนะครับในเพจนางงามมีการแชร์รูปเพจหนึ่งที่เขาทำรูปออกมาเจ้าของเวทีใหญ่มาประกบกันอ่ะแม่เห็นอย่างภาพนี้ เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเป็นของมิสยูนิเวิร์สฝั่งขวาเป็นของมิสแกรนด์ที่เป็นแบบแกนใหญ่มิสยูนิเวิร์สใหญ่นะ
ค่ะ
มิสยูนิเวิร์สใหญ่ก็คือคนที่ถือก็คือคุณแอนจักรพงศ์นะฮะ
ค่ะ
ส่วนด้านขวาเนี่ยเขาก็เขียนชื่อว่าเป็นไก่ณวัฒน์นะฮะที่เป็นเจ้าของเวทีนะครับพี่วัดเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
พี่วัดทำไงคะเสียใจ
ก็ เอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยโอ้โหพี่วัด รู้สึกแปลกๆก็เลยโพสต์เล่นๆที่ story IG นะฮะบอกว่าขอย้ำไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับผมไม่ได้ชื่อเล่นว่าไก่มีคนแกล้งไปใส่ในวิกิพีเดียเองมันแก้ไขกันได้เนาะพวกนี้นะขี้อิจฉาแกล้งไปทุกหนทุกแห่ง
ค่ะ ค่ะ พี่วัดเขาชื่อพี่วัดนะ
ในฐานะที่แม่สนิทกับพี่วัดมา20 ปี
ค่ะเกือบ20
พี่
ปี
วัดชื่อไก่จริงหรือไม่
เจอครั้งแรกก็เรียกพี่วัดค่ะ พี่วัดพี่ณวัฒน์หรือพี่วัด
ชื่อดั้งเดิมเขาล่ะหรือแม่ไม่รู้
แม่ไม่รู้แต่ว่าไปบ้านเขาที่ราชบุรีเนี่ยเขาก็เรียกว่าพี่วัดพี่วัดกันนะ
อืม
งานศพคุณแม่พี่วัดพี่เต๋อก็ไป
อ่า
ที่ราชบุรีเขาก็เรียกพี่วัดพี่วัดกันเขาไม่มีใครไม่เคยมีใครเรียกไก่นะ
ครับ อืมหรืออาจจะเป็นชื่อจริงๆตอนแรกเกิดหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบแต่ว่ารู้จักแบบพี่วัดทำไอทีวีอ่ะ
เออ อืม
เขาก็เรียกณวัฒน์คุณณวัฒน์พี่วัด
อืม อืม
แต่ตอนหลังพี่วัดเปลี่ยนชื่อแล้ว
อืม
เป็นบอส
เป็นบอส
ชอย
อุ้ย สรรหาวกกลับไป
ไม่เคยได้ยินนะคะเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่าไม่เคยได้ยินว่าใครเรียกพี่วัดว่าไก่
อืม อืม
อีเหน่งเพื่อนทำงานกับพี่วัดมา20 ปีเขาก็เรียกพี่วัด
อืม
เพื่อนพี่เต๋าเรียนมาด้วยกัน
ครับ
แม่ไปบอกพี่วัดบอกว่าเนี่ยอีเต๋าอยู่มหาลัยไม่มีใครคบ
อืม
กูบอกอีเหน่งกูกับมึงอะเรียนปีเดียวกันก็จริงแต่กูอยู่คนละกลุ่มกับมึงมึงก็สารแนรู้ทุกเรื่องนะมึงอยู่กลุ่มเด็กผู้ชายสูบกัญชาสูบบุหรี่กูอยู่กลุ่มกระเทยเรียนแต่งหน้าเนี่ย
เออ เออ
มึงกับกูจะมาคบกันได้ไหม
เออ
<laughs> แล้วกลุ่มเพื่อนกูมีแต่กระเทย
เออ
มึงจะมาไหม
เออ
กลุ่มเพื่อนกูมีอีตั้มอีหนึ่ง
เออ
กระเทยหมด
อืม
แล้วก็มีเมียหมอคนหนึ่งอยู่แถวอีสาน
อืม
แล้วพวกมึงเป็นเด็กผู้ชายสูบแต่กัญชาสูบบุหรี่กัน
อืม
กูไม่เอาอ่ะแล้วบอกเต๋าอยู่มหาลัยไม่มีใครคบไม่มีใครคบเฮียเลยกูอยู่กับกลุ่มกระเทย
อืม อืม อืม
กับกลุ่มเด็กใต้
เออ
กูมีสองกลุ่มแต่กลุ่มมึงกูไม่เอา
เออ
เพราะกลุ่มมึงพอลุกขึ้นไปแล้วชอบนินทา
เออ เป็นปกติของมนุษย์เออ
โดยเฉพาะอีชะนีตัวอ้วนอ่ะ
เออ
รู้ทุกเรื่อง
เออ
ทุกวันนี้หางานทำได้ยัง
เออ
นั่นแหละ แต่คนดีเขาก็มี
มี
มี แหมบอกเต๋าอยู่มาเลยไม่มีใครคบกูอยู่กับกระเทย
อืม
กระเทยที่กูคบเนี่ยมีอีหนึ่งอีตั้มแล้วก็จะเป็นกระเทยรุ่นน้องก็คือ
อืมอืม อืม
รุ่นพี่รัน
เออ
อีเอ
เออ
อีเอไง
อืม
แล้วก็อีสุนัน
อืม
แล้วก็อีข้าว กูคบแต่กระเทย
อืม เออ
กูไม่คบผู้ชายกูปวดหัว <laughs> มึงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
แล้วมึงจะให้กูไปคบกับมึงได้ยังไง
อืม
วันวันมึงเล่นแต่แทงบอลกันแต่กูถูกแทง
อืม เออ
<laughs> มันคนละกลุ่มกัน
อ๋อ คนละ target
<laughs> ถูกต้อง
เออ
<coughs> นี่ไงคบเดี๋ยวกูคบแต่กระเทย
เออ อืม ก็ไม่มีใครคบไงคบแต่กระเทยไง
เพราะกูคบแต่กับพวกกระเทยลูกสาวกูเป็นกระเทยหมด
เออ
มาลูกสาวมาแต่ละตัวก็กระเทยหมด
อืม
แต่กูเคยเจอกระเทยคนหนึ่งนะ
อืม
หมายกูทำทีวีพู กูก็บอกน้องเขายังเป็นหัวโปกตอนนั้นน่ะเป็นเด็กผู้ชาย
อืม อืม
เอากระเทยลูกสาวมาเข้ามาในฉากมา
อืม
เรียกใครคะเรียกมึงไง หนูไม่ใช่กระเทยค่ะแล้วหนูเป็นอะไรคะ
อืม
หนูไม่ใช่กระเทยค่ะแล้วมึงเป็นอะไรคะ
อืม
หนูเป็นผู้หญิงตื่นค่ะเอาหัวโขกกำแพงแล้วตื่นแล้วก็ไปนอนนะคะ
อ่า
เพออีเนี่ย
อืม อ่ะก็จะสวย
เพอกับบ้าอยู่ใกล้ๆกัน มันเป็นเส้นบางๆ
เออ
หัวเนี่ยผมอะยังเป็นทหารเกณฑ์อยู่เลย
เออ
หนูไม่ใช่กระเทยค่ะหนูเป็นอะไรหนูเป็นผู้หญิงโอ
อืม อืม้
ค่ะ ค่ะ ค่ะผู้หญิงกับผู้หญิงค่ะ
อืม
กระเทยนะคะ
อืม
พี่เต๋าส่วนใหญ่ลูกสาวเป็นกระเทยหมด
อืม
สมัยเรียนมหาลัยก็มีคบแต่กระเทยนะครับเพื่อนผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นเด็กใต้ ก็จะเข้าไปเรียนด้วยกันแต่เวลาแยกย้ายกินข้าวเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนเป็นกระเทยหมดนะคะก็จะมีเพื่อนคนนึงชื่ออีนอต ตอนนี้ก็หนีคดีไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ละ
อืม
ก็ทำนางงามแล้วโกงไง <laughs> หนีคดี นางเขาแบบว่า โอ้โหอีน็อต หน้าเป็นเหลี่ยมอ่ะ
อืม
เป็นเหลี่ยมแบบ แล้วตอแหลกูอ่ะ
อืม
เป็นคนเชียงใหม่
<laughs>
พูดแต่ต้นหูกลางนะเราเป็นคนเชียงใหม่
เออ
และอีหนึ่งกระทงกระเทยอีตั้มเขาก็เป็นคนเขาก็อีหนึ่งก็คนสระแก้วอีตั้มก็
อืม
คนโคราช
อืม
มึงก็มองหน้า
อืม
เชียงใหม่ทำไมกรามใหญ่จัง
เออ
ใหญ่เหมือนปลากัดเลย
เออ
<laughs> ทุกคนก็ไม่พูดสั่งส้มตำก็สั่งปลาร้ากินจกข้าวเหนียว
อืม อืม
เชียงใหม่ เราก็เลยถามอีหน่อยอีกคนนึง
อืม
ไม่นะ บ้านมันอยู่นี่เอง
อะไรอ่ะ
อะไรวะแถวอีสานเนี่ย
เออ
<laughs> จะบอกว่าคนเชียงใหม่จบมองฟอร์ด
เออ อ๋อ อ้าวอาจจะไปอยู่เชียงใหม่มาไง
ไม่อยู่ค่ะ อยู่อีสานค่ะ วันนั้นกูขับรถไป
เออ
ผ่านบ้านมึงแล้วนะเชียงใหม่
เออ
เออเอออะเอออะเหมือนจะสารภาพอ่ะแต่ก็ไม่ยอมพูดอ่ะ
เออ อืมอืม อืม
ที่ไหนได้ อยู่นู่นค่ะตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
อืม ครับ
และอีกเพื่อนถามว่ามันทำไมไม่ได้บอกมึงเหรอว่ามันไม่ใช่คนเชียงใหม่ไม่เห็นมันพูดอะไรเลยมันบอกเป็นคนเชียงใหม่สาวเหนือ
อืม
กูก็ว่าทำไมสาวเหนือผิวมันแปลกๆ
อืม
ปัดแก้มอ่ะ
เออ
ชมพูอ่ะ
เออ
หัวโปกอ่ะปัดแก้มแบบชมพูปาดเลือดอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ลิฟกอส
อืม
อ่ะ แล้วเป็นเพื่อนซีใครรู้ป่ะ
ใคร
ปนัดดาเรืองวุฒิ
<laughs>
เดินด้วยกัน เดินมาด้วยกันอีน็อตมาแล้ว
อืม ไปพักเบรก
อ่ะฝากไว้ด้วย SS Coffee Plus ค่ะ
ครับก็ดูแลสุขภาพกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะครับมี soy protein นะฮะมีนะครับ L-Carnitine ในการเผาผลาญไขมันมี Sun Fiber ช่วยกักเก็บไขมันได้ที่ดีเลยนะครับเบาหวานความดันไม่ต้องกลัวทานได้เพราะความหวานเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูแลสุขภาพกันกับ SS Coffee Plus นะครับวันนี้1กล่องมี15ซองกล่องละ350บาทแต่วันนี้จัดไปเลยคุณผู้ชมโปรพิเศษเลยนะซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นครับสนใจโทรเลยครับ0957184624หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอกับ SS Coffee Plus จ้า
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ